สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยวันแม่กันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีให้เด็กๆนะคะทำการ์ดวันแม่เด็กๆอยากทำกันไหมเอ่ยอยากทำไหมนะ อยากทำกันใช่ไหมคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีด้วยกัน 3 อย่างนะคะ คือ 1 สี อาจจะเป็นสีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ 2 กรรไกร 3 นะคะก็คือ ใบงานที่ครูแจกไปนะคะ ที่เป็นรูปแบบการที่ครูแจกไป เห็นกันไหมเอ่ย นี่เรามาระบายสีไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go ค่ะแม่ครูก็จะเริ่มจากโบก่อนเลยนะคะ โบแม่ครูก็จะเป็นสีฟ้า ระบายไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ระบายให้สวยงามที่สุดนะคะ ลำดับต่อมานะคะ ต่อจากโบแม่ครูก็จะระบายใบของดอกไม้ของเราก็จะเป็นสีเขียว ค่ะ แล้วก็ใกล้จะเสร็จกันแล้วนะคะ ก็จะเหลือคำว่า รักแม่ เด็กๆก็ระบายได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่จะเห็นว่าดอกไม้ของคุณครูนะคะ จะไม่ได้ระบายสี เพราะว่าดอกที่คุณครูจะให้แม่ของคุณครูนะคะ จะเป็นดอกมะลิ ดอกมะลิจะเป็นสีขาวค่ะ นี่นะคะแม่ครูก็จะระบายเสร็จแล้ว ก็จะมีคำว่ารักแม่ แล้วก็จะมีรูปหัวใจ รูปหัวใจของแม่ครูก็จะเป็นสีแดง โบก็จะเป็นสีฟ้า ใบไม้ก็จะเป็นสีเขียว ส่วนกิ่งก้านนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาล ส่วนดอกไม้ของแม่ครูนะคะ ก็จะเป็นสีขาวค่ะ เรามาตัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆตัดตามรอยได้เลยนะคะ จะมีรอยให้เห็นอยู่นะคะ จะมาฝึกกล้ามเนื้อมือกับตาประสานกันนะคะ ว่าเด็กๆจะทำได้ดีไหม ตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะหมดแผ่นนี้นะคะ จนกว่าจะ ถึงฝั่งนั้นนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะตัดเสร็จแล้ว เด็กๆดูด้วยนะคะว่ามันตรงกับรอยปะไหม เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้การ์ดวันแม่เป็นแบบนี้นะคะ เราก็เอามาพับครึ่ง พับครึ่ง พับครึ่งแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็สามารถเขียนข้างในได้แม่ครูจะยกตัวอย่างนะคะ เช่น แม่ครูจะเขียนว่า หนู รัก แม่ รูปหัวใจด้วยนิดนึง นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้การ์ดวันแม่นะคะ ไปไหว้แม่นะคะ ในวันที่ 12 สิงหานี้นะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ในหน่วยวันแม่ในวันนี้ คุณครูก็จะมีให้เด็กๆทำการ์ดใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปการ์ดของตัวเองนะคะ มาให้แม่ครูด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย